พบกับบทเพลงต่อไป
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
สามสิบยังแจ๋ว
ไหนขอเสียงคนชอบสามชาติหน่อยครับ หญิงล้วนหญิงล้วนหญิงล้วน ฮัลโหล ภาษาอายุมันมา เอ้ยพี่มา มาฮัลโหลฮัลโหล น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเป็ดยังเป็นปึ้งปังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาบวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่พี่ อายุมากแล้ว อาสามสิบอย่างแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบโอ้แม่บอกเราเรื่องกันน้องเอ๋ยว่ามันเอาไปตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิอย่างสวย อันไหนขอเดียวสามของสามสิจ้า เด็กสำนึกเกตของลูกเลยนะ เชื่อ มาอีกแล้วเหรอ ขอบคุณมากครับ โอ้ใคร ว่า อายุมากแล้ว สามสิบอย่างแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า จีบโอ้แม่มาพร้าวเนื้อกันน้องเอ๋ยมามันเอาพี่ตอนสาม โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิอย่างสวยอ่ะสี่สิบดูสิอย่างสวย ห้าสิบดูสิอย่างสวยนี่หกสิบดูสิอย่างสวย
ไม่ถึงไม่ถึง
หยุดก่อน มีใครให้มากกว่าเท่าไหร่นะกี้เท่าไหร่นะ หกหกสิบใช่ไหมมีใครอายุมากกว่าหกสิบไหมครับหกสิบเอ็ด
เออ
ฮะพี่เจ้าอายุหกสิบเอ็ดแล้วเหรอครับ
ว้าย
ว้า
ยัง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 
ย เอางี้เอางี้เอางี้ใครรอบอกไม่ถึงสามสิบขอเสียงหน่อยครับ
ว้ายดิฉันเกิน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 ค่ะ
อย่ามาทำเงียบอย่ามาทำเงียบ ตลาดนัดเขามีฟองน้ำเสริมนมขายกันให้ว่อน
อ้าว
พวกแกบอกพวกแกนมเกินสามสิบไม่เชื่อ
อ้าว
เอาอย่างนี้
ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
โอเคขอเสียงปีหนึ่งหน่อยครับ อีกเพื่อนๆหน้ามันเคยอายุละ
อ้าว
อ่ะขอเสียงปีสองหน่อยครับ ประมาณแปดสิบเดซิเบลเอาปีสามดังๆเลยจ้า
เฮ้ย
ปีสี่ครับ
เฮ้ย
ตกลงข้างหน้ามันปีอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ปีสูงปีสูง
ปีสูงอะไม่ว่าจะอยู่ปีไหนอายุเท่าไหร่ผมเชื่อว่าสาวๆธรรมศาสตร์นะครับยิ่งดูยิ่งสวย สวยจัง